สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME ครับวันนี้ก็จะมาเปิด Eidolon ต่อนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ 1 2 3 4 แล้วมีทั้งหมด 5 สีนะ ผมว่าเดี๋ยวเผื่ออาจจะมี deck ไร้สีมา ขออนุญาตแกะสักครู่หนึ่ง โอเค มา แกะมาแล้วนะครับ คุณภาพการ์ดก็ กระดาษบางๆเหมือนเดิมนะครับ แวนการ์ดเรายังดูดีกว่า โอเค อันนี้เป็นคู่นี้เลย แท็กคอร์สนะครับ โจมตีด้วย2จ่าย1ตี2นะครับ โอเค ง่ายๆเลย แสดงว่าเป็นสายน่าจะเป็นสายแบบโจมตี ตัวนี้น่าจะเป็นสายโจมตีเลยนะครับ จ่าย1ตี2อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นค่าคอร์สในการจ่ายนะ1นี่ โอเค อันนี้เงื่อนไขคือศัตรูมีการ์ดในสนาม4ใบหรือมากกว่านะครับ โอ้ ตัว A เนี่ยผมไปถามมาแล้วเขาบอกว่าตัว A เนี่ยคือ การจากนอนเนี่ยเปลี่ยนเป็นตั้งนะครับ ว้าว ก็คือหลังจากเราตีเสร็จอะแล้วเราไล่ตัวเนี้ยทุกตัวเราจะเปลี่ยนเป็นตั้งนะ ฉะนั้นถ้าเป็น deck นี้แบบฟูๆก็น่าจะตีได้6ที7ที เอาเรื่องอยู่ ไม้ตายคอส0ด้วย โอเค ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น unit ไม่ใช่ unit สิ ตัวนี้เป็น action นะครับ เป็น action ใช้ได้ทั้ง defense แล้วก็ attack นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ใน defense นะครับ จะ โจมตีกลับด้วย action นี้ เอาเรื่อง ตีสวนเลย เราโดนตีมาไล่ไปครับกาดเสร็จแล้วก็ตีกลับแม่งเลย เผลอๆนี่เขาตายแทนเราตายนะ unit ที่ตีมา เฮ้ยโหดจังวะ มีการตีสวนด้วย โอเค ต่อไปก็ยังเป็น action อยู่นะครับ action นะครับ ตัวนี้เป็นAttack Hero โจมตี Hero Hit นะครับ จั่วหนึ่ง ง่ายๆนะครับ ใช้ได้ทั้ง Attack และ Defense นะ แต่ว่า Text จะติดตอน Attack 3 4ตัวนี้ตัวผู้หญิง ค่อยน่าชื่นใจหน่อย โอเค ฟื้นฟู1 Attack Hero นะครับ โจมตีฮีโร่สำเร็จ ฟื้นฟู mana เรา1หน่วยนะครับ คือไอ้ฟื้นฟูเนี่ย ตัวเนี้ยคำว่าฟื้นฟูนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เขียนคำว่าฟื้นฟู HP อ่ะ มันจะเป็นการฟื้นฟูไอ้ค่า mana ที่มีอยู่1 2 3 3 3 เม็ดตรงเนี้ย ที่จะสามารถคืนได้ทุก turn นะ มันจะกลายเป็นฟื้นฟูตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น unit เลย unit ตัวนี้นะครับ ทิ้งมือ1พลังโจมตีบวก2ใช้ได้ once per turn นะครับ เอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้บอกว่าอะไรนะ พลังที่มาเพิ่มอาจจะหายไปนะ เพราะว่าผมสังเกตสีก่อนหน้านี้มันจะบอกว่าเพิ่มจนจบ turn หรือจนจบอะไร อันนี้ไม่ได้บอกเพิ่มจนจบนะครับ ต่อไปก็เป็นฮีโร่นะครับattack นะครับ unit นี้บวก1โอเค เมื่อตีนะครับบวก1แค่นั้นเลย เมื่อตี เทคง่ายๆเลยครับ ตัวนี้บอกว่า action เลือกเป้าหมายโจมตีได้ สามารถเลือกเป้าหมายในการโจมตีได้ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ของอันเนี้ยมันจะมี ฟึบ ต้องสาธิตยังไงนะ นี่ฟึบ แล้วตัวนี้ไม่มีใช่ไหม แล้วสมมติถ้าเกิดตัวเนี้ยมันบอกว่าเลือกเป้าตีอ่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากตีช่องเนี้ย ปกติอ่ะมันจะตีเราสามารถเลือกตีได้จริงก็คือ1 3ช่อง1 2 3อันนี้ว่างครับ ช่องนี้ว่างนะ อันนี้ตีก็ต้องติดตัวหน้าก่อนใช่ไหมส่วนอันนี้ตีติดตัวหลังแล้วอันนี้ตีจะเข้าคนเลย แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวนี้เราสามารถกระโดดมาตีตรงนี้ได้เลย หรือไม่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้อีกตัวหนึ่งป้องกันไว้ แต่เรากระโดดตีคนได้เลยนะครับด้วย sniper นี้ เอาเรื่องอยู่นะ จังหวะฝ่ายตรงข้าม พลังชีวิตเหลือน้อยๆนะครับ พลังชีวิตของฮีโร่เหลือน้อยๆ เอามายิงแม่ง ไปมา ต่อไปเป็น น้องคนนี้แล้ว ผู้บัญชาการตัวนี้นะครับ บอกว่านำ unit 1ใบที่เป็น cost 1ในสนามนะครับ เปลี่ยนมา stand จ่ายนะฮะ เมื่อเริ่ม end phase ของเรานำ unit ที่ลงสนามด้วยความสามารถนี้กลับขึ้นมือ cost 1อันนี้เดี๋ยวต้องลองถามดูว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยคืออะไร ต้องลองถามดูอีกที ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ โอเค action นะครับศัตรูชาร์จ ศัตรูชาร์จทรัพยากรและมีทรัพยากรมากกว่า2ใบขึ้นไป โอเค พอผมชาร์จปุ๊บถ้ามี1ใบก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดชาร์จแล้วมี2ใบขึ้นไป โดนเลย ใน turn นี้นะครับเขาบอกว่า action นี้ cost 0ด้วย Action และ unit ทั้งหมดของเราได้รับ skill นะครับ ทำลายทรัพยากรของศัตรูหนึ่งใบ ถ้าทำลายสำเร็จนะครับ นำการ์ดใบบนสุด ของ deck มาชาร์จเป็น gauge โอเค เทคนี้เป็นว่า Attack Hero Hit นะครับ Attack Hero เข้าสร้างความเสียหายให้ฮีโร่ได้ปุ๊บ ก็จะเป็นการ เอาการ์ดบริสุทธิ์ของเราอะมาชาร์จเป็น gauge ได้นะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ โจมตีหรือป้องกันนะครับ action นี้บอกว่าโจมตีหรือป้องกัน ศัตรูจะเสียไปเลย 2 HP นะ แต่ถ้าเกิดดูจากการเล่นของเกมการนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่ ถ้าเล่นกันจริงเซียนๆแล้วนะ น่าจะไม่เกิน 10 นาทีครับ น่าจะเร็วกว่า Vanguard เพราะ Vanguard เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 15 นาทีนะ แบบ กลางๆนะครับ เฉลี่ยแบบกลางๆนะ ถ้าเล่นนานๆ ผมก็เคยเล่นกัน 40-50 นาทีเลย แต่เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 15 นาที เกมการนี้น่าจะประมาณ 8-10 นาทีนะครับ จากการดู skill นะ นำ unit หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ อันนี้ cost เป็น pay นะครับ pay จ่ายแค่หนึ่งเอง cost ไม่เกิน2จะเอาขึ้นมือ pay นี่คือ ไล่นะครับ ไม่ใช่ว่าป้องกันหรือโจมตีนะ คือไล่เมื่อใช้นะครับ แค่นั้นเอง ตัวนี้เป็น unit นะครับ มันบอกว่าศัตรูต้องตีมันก่อนหากทำได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น unit นะ เป็น Attack บวก1นะครับ ตามจำนวน ตัวเองนะครับ ไปอื่นสนามเราถ้าเกิดมีหลายตัวนะครับ พลังโจมตีจะเยอะขึ้น โอเค cost 1เนาะตัวนี้บอกว่า ตัวนี้เทคตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่สนามนะครับ เมื่อเล่นการนี้เราใช้ทรัพยากรนะครับ ทุกคนนำการ์ดหนึ่งใบจากมือมาชาร์จเป็นทรัพยากร อันนี้บังคับนะ คือมันจะมีทรัพยากรหมุนเวียนด้านบนใช่ไหม เรียกว่า energy แล้ว อันนี้เรียกว่า gauge ก็ได้ มันไม่รู้จะแบ่งยังไง มันเป็นทรัพยากรเหมือนกัน แต่เป็นทรัพยากรคนละประเภทนะครับ แล้วก็มันบอกว่าจะเอามือหนึ่งใบอะ ของทั้งสองฝ่ายนะ มาชาร์จเป็นทรัพยากร โอเค อันนี้ก็เป็นใบสุดท้ายแล้ว one turn นะครับ ใน turn เรา สามารถย้าย ตำแหน่งการ์ดใบนี้ได้ ต้องเกมการ์ดเนี้ยไม่เมื่อลงแล้วนะครับ ไม่สามารถย้ายเองได้นะ ไม่สามารถย้ายเองได้ แต่ด้วยของตัวเนี้ยมันบอกว่าสามารถย้ายได้ turn ละครั้ง โอเค ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับผมเป็นทุกสี โอเค จบไปแล้วก็สีแดง สีแดงนี่เป็นตีแบบร้อนแรงฮะ โจมตีลดพลังไปเลย ถือว่าใช้ได้อยู่เป็นสายบวกอย่างแท้ true นะครับ ต่อไปเหลือสีสุดท้ายดิ น่าจะเป็นสีที่ผมชอบด้วย